การกลับมาของเทพีแห่งทรราชตือรัก
穿越千百年的世界，有太多断肠的街，回不去是你的身影，躲不过想念的思绪。那一年的你，才是我最难割舍的样子。心头血牵连那一丝，让我魂动心不死。
有太多情仇的考验，拼尽全力无力回天。弹指间，我和你之间有太多不舍眷恋。我要守护那一些还有心跳的感觉，我们至死不渝的爱恋。
每个笑，每滴泪，每个吻，
每句诗篇，都让我怀念。我要守护那一些我们被遗忘的脸，在未来的某个瞬间，
能让你回忆起在心中
再次泛起心动的涟
มีอะไรก็พูดมา
ในคำพูดปรมาจารย์เมื่อครู่ที่จงใจไม่เอ่ยถึงไม่ได้มีแต่ตัวตนบิดาของซูลั่ว ไม่ทราบว่าจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมได้หรือไม่ ตอนลู่ลั่วตกอยู่ในอันตราย เหตุใดท่านอยู่แถวนั้นพอดีล่ะ เหตุใดทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนาง มักมีเหตุให้ท่านอยู่บ่อยครั้งล่ะ หรือว่านี่ก็อยู่ในแผนของท่านอยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าคิดว่าท่านรู้ว่าโอหยางหมิงจะหลอกให้นางกินเสวียนเซียนสีเลือด ขณะเดียวกันก็รู้ว่ากินแล้วพลังเวทของนางจะทำให้แข็งแกร่งขึ้นและเลื่อนขั้นเป็นปรมาจารย์ได้เร็วทำให้แผนการของท่านเร็วขึ้นสิบปี ดังนั้น ปรมาจารย์จึงปล่อยให้นางไปเสี่ยงอันตราย ใช่หรือไม่
น่าจะเป็นแค่ข้อแรก เจ้าพูดต่อสิ
ข้อสองตอนกลับมายังจวนมู่เซียนเรากับท่านรู้จุดหายตัวและเล่ห์กลอย่างชัดเจน หรือว่าปรมาจารย์เคยล่วงหน้าไปก่อนแล้วงั้นเหรอ ข้อสุดท้าย ข้าทนไม่ได้จริงๆเปิดมิติโลกใหม่ทั้งที่อยู่ใต้จมูกของเผ่าวิญญาณและเผ่าเทพ เรื่องนี้แม้แต่เทพธิดาก็ทำไม่ได้ สูลั่วมีเลือดเทพแค่ครึ่งเดียวเหตุใดนางจึงทำได้ล่ะ ถึงแม้จะทำได้แต่นางต้องแลกกับสิ่งใด ปรมาจารย์ โปรดอธิบายด้วย
ข้อแรกเลยเจ้าพูดถูก ตั้งแต่รู้ว่านางถูกพาไปรัสซีจิ้นข้าก็พอเดาเรื่องราวได้ข้าจงใจไม่ปรากฏตัวให้นางติดกับดักโอหยางหมิงเพื่อให้นางเลื่อนขั้นสามระดับติดต่อกันจะได้ประหยัดเวลาข้าสิบปี
เพื่อสิ่งนี้แล้วความเป็นตายของนางไม่สำคัญเหรอหากนางไม่ฟื้นขึ้นมาหากไปครั้งที่สองแล้วหาเสือนเซินสีเลือดไม่พบล่ะเฮ้ย
หากให้นางฝึกฝนสิบปี แบบนี้อันตรายกว่าเยอะ สมพันธ์กุยชื่อรัสซีจิ้นและเผ่าวิญญาณกำลังตามหานาง
ได้ ข้อนี้ข้ายอมรับ
ข้อสองที่จริงเจ้าพูดคำตอบแล้ว บนโลกนี้ไม่ได้มีเสวียนเซินสีเลือดอันเดียว ข้าล่วงหน้าไปสำรวจพื้นที่จริง และเห็นทุกการเคลื่อนไหวของซูลั่ว เพราะข้าค่อนข้างมั่นใจถึงได้ปล่อยให้นางไป
อะไรนะ ดังนั้นโลกนี้ก็ถูกทำให้เริ่มใหม่สองครั้งงั้นเหรอ
สำหรับข้อที่สาม เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้
เยอะ
ตำหนักจิ่วฉง
พวกเจ้าคิดว่าทำไมหนานกงถึงไปส่งอาจารย์
เพราะศิษย์พี่เคารพอาจารย์
เขาไม่ใช่คนแบบนั้น
เออฮะกลับมาแล้ว
ท่านอาจารย์ไปแล้วเหรอแผลของเจ้า
ไปกับข้าได้ไหม ไม่ต้องไปได้รับแลไปเจอ ไม่ต้องไปสนใจหรอก
เออทำไมล่ะ
หลงอินผู้นั้นไม่ใช่คนดี เจ้าเห็นเขาเป็นอาจารย์เขาเห็นเจ้าเป็นเครื่องมือ ข้าไม่ชอบเช่นนี้ เจ้าเชื่อข้าสักครั้งได้ไหม แค่ครั้งเดียว ไปกับข้าเถอะ
หนานกงข้าไม่เข้าใจจริงๆเจ้ากำลังดื้อดึงอะไร ขอแค่ไปไปเจอแล้วหามรดกเจอก็จะรู้ว่าข้าเป็นใคร และไขปริศนาสิบเจ็ดปีนี้ได้ มีเหตุผลอะไรที่ข้าจะไม่ไป
แต่ว่า
อีกอย่างถึงข้าจะเป็นนักเวทช่องว่างมิติระดับปรมาจารย์แต่พลังนี้ยังไม่พอขจัดสายเลือดทมิฬในตัวเจ้า อีกแค่นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น ไม่แน่แม่ข้าอาจทิ้งอาวุธไว้ที่ไปเจอแค่พริบตาเดียวก็จัดการได้นางเป็นถึงเทพธิดาดีหรือไม่
โอหยางอินฉีท่านอ๋องแห่งรัฐซีจินหลงอิน พวกเขาเกลี้ยกล่อมเจ้าได้แต่ข้าทำไม่ได้ใช่ไหม แม้พิสูจน์ว่าพวกเขาทำร้ายเจ้าเจ้าก็จะยินยอมอย่างนั้นเหรอใช่ไหม
ฮะ
สูลู่ เป็นครั้งแรกที่ข้าผิดหวังในตัวเจ้า
ข้าทำผิดแล้วจริงๆเหรอ
ข้ากังวลว่าหนานกงจากไปแบบนี้พวกเขาจะเย็นชาต่อกัน
ศิษย์พี่อยากไปเองไม่มีใครห้ามได้ หากเขาไม่กลับมาเขาจะใช้ชีวิตอย่างอิสระกับพี่ลั่วให้เขาสำนึกผิดไม่ทัน
เจ้าต้องดูด้วยว่านางจะยอมไปสนุกกับเจ้าไหม
พี่มีเสี่ยวเหยียนเหยียนอยู่เป็นเพื่อน ท่านไม่ต้องคิดถึงศิษย์พี่แล้วได้หรือไม่
แต่ ใครคิดถึงเขากัน ข้าไม่ได้คิดถึง อย่าพูดเหลวไหล
ได้ยินหรือไม่
เฮ้ยเจ้าหมอนั่นไปโดยไม่บอกไม่กล่าวทำเกินไปจริงๆนั่นแหละแต่ยังไงเขาก็ยังทิ้งรถและก็ม้าเกล็ดมังกร ถือว่าเขาช่วยเรานะพี่สะใภ้ฮะ
ไม่ช่วยอะไรเลย บอกจะไปก็ไป ไม่ฟังข้าอธิบาย ไม่มีวินัย ทำตัวเป็นเด็ก หนานกงหลิวอินอะไรกัน ข้าว่าเขาน่าจะชื่อหนานกงสามขวบ ไม่พูดถึงเขาแล้ว มาคุยเรื่องคนที่สะกดรอยเถอะ
ข้าพนันด้วยลูกท้อหนึ่งลูก เขาจะมาลักพาตัวพี่ล้วนแน่ นี่คือใครกัน นักเวทช่องว่างมิติที่กลืนกินเสวียนเซินสีเลือดนะ ว้าว เป็นการรวมตัวของสิ่งล้ำค่าที่มีค่ามากกว่าเงิน คนที่ลักพาตัวจะต้องอยากได้สมบัติในท้องพระคลังของศิษย์พี่ เลยจะให้เขาไถ่ตัวประกัน
อืม หลักการช่างตื้นเขินไม่มีตรรกะนักเวทช่องว่างมิติจะถูกลักพาตัวง่ายหรือคนเขาแหกคุกได้ไกลในชั่วพริบตาอีกอย่างหนึ่งห้องพระคลังของหนานกงหลิวหวินใหญ่กว่าฟ้าลึกกว่าทะเลเอาไปยังไงก็ไม่หมดข้าขอพนันด้วยเมล็ดลูกท้อเขาต้องมาลอบฆ่าพี่สะใภ้แน่
นี่เจ้ามีหลักการ เจ้ามีตรรกะ เจ้าฉลาดนี่นี่
อ้อ งี้
โอ้ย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 
งี้ นี่
จะลักพาตัวหรือลอบฆ่าหรือจะเป็นเจตนาอื่นอาจจะไม่สำคัญเลย กินข้าวกันก่อนดีไหม
เงยเออ
เชิญเจ้าค่ะ
หลงเล่าเฟิ่งเอ้าเทียนต้า
ผัดหนานกงนี้เนื้อนุ่มสดหวานฉ่ำจริงๆ
เออฟักทองก็นุ่มจริงๆนั่นแหละ
หลิวอินฝอยนี่รสชาติไม่เลว
เออ
เนื้อวัวฝอย
อืม
อร่อยจริงๆ
เออ พี่สะใภ้เสียสติไปแล้ว
อืม เอา
เออ
อืมอืม
อืม
ผักผลไม้นานาชนิดซื้อไปลูก
เฮ้ยนี่นี่เออนี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยนี่อย่าชนสิตรงนั้นเป็นกำแพงนะกำแพงเดินดีๆหน่อยสิไม่น่าให้พวกเจ้าดื่มเหล้าเลย
พี่ลั่วดูนั่นสิ
อ๋อ
ดวงดาว
นะ ข้าจะสอนเจ้าร้องเพลงดีหรือไม่
ดีสิ
一闪亮晶晶，南宫流云神经病，一言不合发脾气，我想欠他两个亿。一闪一闪亮晶晶，南宫一
พี่ท่านเศร้าใช่หรือไม่ท่านเศร้าแล้ว
ฮะข้าไม่อยากไปแล้วข้าจะนอนที่นี่
นี่พี่สะใภ้นั่นมันบ่อน้ำเอาเอาไง โถ่ย
ฮะ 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 อิ บอกมาจะถอดเองหรือจะให้เราถอด
นางเป็นผู้หญิงนะ
เป็นผู้หญิงถอดครึ่งเดียวเราแค่ต้องการเห็นหน้า อ๋อเป็นผู้หญิงตรวจสอบแล้ว
เจ้านี่เอง
เออเออ ศิษย์พี่เหยาเหยาเหตุใดถึงแอบสะกดรอยตามเราบอกมาเลยนะควันดูดวิญญาณครั้งก่อนที่ป่ามืดเป็นฝีมือท่านใช่ไหม
เป็นเจ้าใช่ไหมที่พี่สะใภ้ข้าต้องไปจวนถ้ำเยียนเสียข้าพูดถูกหรือไม่
เออคือว่าข้าใช่ ข้าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดทำเรื่องไม่ดีแต่ที่ข้าสะกดรอยตามท่านก็แค่เพราะเพราะว่ามามามาแต่งเรื่องให้เราฟังหน่อย
จะมาหาหนานกงสินะ
ศิษย์พี่ใครๆต่างก็รู้ว่าศิษย์พี่ไม่ได้คิดแบบนั้นกับท่าน
พอได้แล้วให้นางพูดเองเถอะ
อืม ขอบคุณ ที่จริงข้าข้าข้ามาขอร้องท่าน แม่นางซู ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของท่านรอยแผลเป็นบนหน้าข้าหายหมดแล้ว มีแค่รอยแผลรุนแรงสุดที่ยังไม่หาย ท่านช่วยข้าให้ถึงที่สุดได้ไหม มอบผลคนึงศักดิ์สิทธิ์ให้ข้าอีกลูก
รู้ได้อย่างไรว่าข้าอยู่ที่นี่
ข้าถามข่าวคราวของท่านจากผู้คน ช่วงก่อนหน้านี้ได้ยินว่าท่านอยู่รัฐซีจิ้นและรัฐหนานโย ข้าเลยตามไปที่รัฐซีจิ้น สองที่นี้ข้าไปมาแล้วแต่ตามไม่ทัน จากนั้นข้าได้ซื้อข่าวมาใหม่ รู้ว่าท่านจะไปหมู่บ้านไปเจอในที่สุดข้าก็เจอท่านเออ
นี่เจ้าซื้อข่าวมาได้จริงเหรอไม่มีความคิดอื่นจุดประสงค์อื่น
เออ ข้า ข้ารู้ว่าครั้งที่แล้วคือการแลกเปลี่ยนแม่นางซูไม่ต้องเอาผลคนึงให้ข้าแต่ข้าอาจช่วยท่านเรื่องอื่นได้เรื่องอะไรก็ได้
ครั้งก่อนนางตามมาจวนมู่เซียนแล้วเอาผลคนึงไป แล้วทำเรื่องประหลาดที่ข้าตกที่นั่งลำบาก จนสามารถช่วยข้าไปได้มาก นางมีเจตนาอะไรกันแน่ คิดอะไรอยู่ ไปไปแดนลับแลกับข้า เมื่อใดที่ข้ารู้สึกไม่ขัดหูขัดตาข้าจะให้ผลคนึงกับเจ้า
เออ
โอ้ฮะ
ฮะ
เปิดห้องนอนพักผ่อนพรุ่งนี้เช้าออกเดินทาง
เดะ ห้องที่ดีที่สุดสองห้อง
โอ้
ตั๊กแตนจับจักจั่นนกขมิ้นอยู่ด้านหลัง
อ๋อ ฮะ ฮี
ใครจะคิดว่าด้านหลังนกขมิ้นยังมีเหยี่ยวตัวใหญ่อีกตัว
เจ้ามาทำอะไร
คำถามนี้ข้าควรถามเจ้ามากกว่านะ ความล้มเหลวของพ่อเจ้าไม่ได้แปลว่าการร่วมมือของเราจบลงนะ หัวหน้าสมาพันธ์กุยชื่อให้ตามหาเจ้าและดำเนินตามแผนต่อไป
ข้ารู้นี่คือเหตุผลที่ข้าสะกดรอยตามซูลั่ววันนั้นข้าเห็นท่านพ่อถูกปรมาจารย์หลงหวินพาตัวไปรู้ว่าทุกอย่างจบแล้ว ข้าเลยหนีออกมาก่อน พร้อมมองหาโอกาสอีกครั้งเพื่อกอบกู้สถานการณ์
เจ้าจะกอบกู้ได้อย่างไร
หลงหวินไม่อยู่หนานกงก็ไปแล้วนี่เป็นโอกาสที่ดี ข้าจะเข้าแดนลับแลไปเจอรอตอนนางตกอยู่ในอันตรายก็จะจับตัวนางได้แล้วทำพิธีบวงสรวงเลือดทมิฬ สำหรับเจ้า จับตัวหนานกงหลิวหวินก็พอแล้ว
<laughs> จะวางแผนไว้ให้เราเสร็จสรรพเลย แต่ว่าตอนนี้หนานกงหลิวอินอยู่สำนักงานใหญ่ของเรา จะพูดให้ถูกคือเขามาหาเราเอง เมื่อคืนอยู่ๆองค์ชายจิ้นอ๋องก็มาสำนักงานใหญ่อยากคุยกับหัวหน้าสมาพันธ์กุยชื่อของเรา
โอ้
วันนี้ข้าจะมาทำข้อแลกเปลี่ยน ตำแหน่งไปลิ่งนี้ ถึงเวลาเปลี่ยนคนแล้วล่ะ
อ๋อเปลี่ยนเป็นใครล่ะ
ข้าไง
เจ้าเหรอ <laughs> เจ้าอยากได้สิ่งใด
หากหลงอินยังอยู่ ข้ารู้สึกตัวเองไม่มีวันได้ใจของซูลั่วไป แต่ข้าเพียงคนเดียวทำลายแผนร้ายของหลงอินไม่ได้ ข้าต้องการพันธมิตร
เจ้าคิดว่าร่วมมือกับสมาพันธ์กุยชื่อจะไม่มีแผนร้ายหรือ ข้ากล้าบอกเจ้าเลยว่าแผนการของเราคือบูชาเจ้าและซูลั่วแก่ค่ายกาลอวกาศสีเลือดทมิฬเพื่อให้โลกมนุษย์ย้อนไปตอนที่นางเกิด ข้าในตอนนั้น ยังจำกลยุทธ์และความเคลื่อนไหวของเผ่าวิญญาณได้จึงจะปกป้องอาจารย์ข้าไม่ให้เผ่าวิญญาณพบตัว ให้นางทำสงครามที่ดินแดนปี้ลั่วต่อไป แต่นับจากนั้นในกาลอวกาศทั้งหมดจะไม่มีเจ้าและซูลั่วอีกต่อไป
หากดำเนินตามแผนของหลงอิน ข้ากับซูลั่วก็จบไม่สวย
หลงอินพูดเองหรือ
ข้าเดาเอา
ไม่ง่ายเลยดูเหมือนข้าประเมินเจ้าต่ำไป ถูกต้อง หลงอินไม่มีทางบอกเจ้าแน่หากเดินตามเส้นทางของพวกเขาจุดจบของซูลั่วมีแต่จะแย่กว่าเดิมถึงตอนนั้น เกรงว่านางจะยอมให้ตัวเองไม่เคยกำเนิด
หากการสละชีพของซูลั่วนั้นเลี่ยงไม่ได้แล้วก็ข้ายอมจะตายพร้อมนางในค่ายกาลอวกาศสีเลือดทมิฬตกอยู่ในห้วงนิทราไปนิรันดร์ อย่างน้อยสิ่งนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจน ดีกว่ามอบให้ผู้ชายที่ไม่น่าไว้ใจอย่างหลงอิน
หยกคู่วิญญาณไปลิ่ง เจ้าได้มาจากไหน
<laughs> เจ้าประเมินค่าต่ำไปครั้งหนึ่งแล้ว อย่าพลาดซ้ำสองสิ ดังนั้นโลกใบนี้ก็ถูกเริ่มใหม่ไปสองครั้งแล้วงั้นเหรอ
สำหรับข้อที่สาม เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้
เอ๊ะยะ ยะ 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 ยะ
ในเมื่อเจ้าคิดดีแล้ว ข้าจะช่วยเจ้าสมปรารถนา เฮ้ย ฮะ
ข้ามาเพื่อบอกเจ้าโดยเฉพาะว่าหนานกงหลิวอินเป็นคนของเราแล้ว ที่ต้องรับมือเหลือแค่ซูลั่วแล้ว
หนานกงหลิวหวินเนี่ย บ้าไปแล้วหรือ
一闪一闪亮晶晶，南宫流云神经病。
花落颤动了谁的心弦？又一片怀念谁的念？谁的手揽在我的腰间？回不去谁的侧脸？红尘转几圈，已过万年，海誓山盟，那画面我却还眷恋。只是都磨灭在沧海桑田，轮回中谁能不变？也许前世我们爱得太轰烈，要怪就怪我们太倔强坚决，连天都不愿让我们再次重演。也许前世我们的爱太惨烈，我对你太多渴求，太多亏欠，这一世你才会选择忘了一切。请想起曾爱过的瞬间。